สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Arti Trader นะครับผมนะคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยต้องการอยากจะมาให้นะครับในเรื่องของไอเดียมือใหม่หรือคนที่กำลังเพิ่งเริ่มฝึกเทรดหรือว่ากำลังจะเข้ามานะครับว่าเราเองจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการเทรดเองก็ตามเนี่ยสำคัญเลยนะครับนอกจากการดูเทคนิคดูกราฟดูแท่งเทียนดู pattern นะครับหรือว่าดูอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับกราฟเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับในการที่เป็น trader และเราต้องดูปัจจัยนี้เป็นองค์ประกอบ สำคัญครับ คือการดูข่าวให้เป็นนั่นเองนะครับจะส่งผลต่อการเทรดหรือนักเก็งกำไรนะครับ เช่นเดียวกันนะครับวันนี้หลักๆนะครับก็จะมาอิงนะครับในเรื่องของการดูข่าวในข่าวของดอลลาร์เป็นหลักเนี่ย ในโลกเนี่ยครับก็จะมีข่าวหลักๆเนี่ยอยู่ไม่กี่ข่าวนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังว่าเราต้องดูข่าวอะไรบ้าง ช่วงไหนควรระวังในการเทรดนะครับและสำคัญสุดคือ ดูในเว็บไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ คุณดูเว็บประมาณนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเทรดนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าวิเคราะห์เองได้เลยนะครับแล้วก็มีภาษาไทยด้วย นะฮะซึ่งนะครับโดยปกติแล้วนะครับ ในข่าวแรกนะครับที่ ตัวผมเองนะครับก็เรียกว่ามักจะดูนะครับ นะก็จะเป็นข่าวหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ interest rate นะครับ interest rate เนี่ยนะครับสำคัญยังไงนะครับ interest rate เนี่ยสำคัญตรงที่ว่าในเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าดอกเบี้ยนะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับหรือผลออกมาเนี่ยบวกโหเยอะมากเลย นะครับก็ส่งผลนะครับทำให้ทองเนี่ยราคาอาจจะลดลงมานะครับ ก็ง่ายๆครับถ้าดอกเบี้ยตกทองก็จะขึ้นคนก็จะย้ายเงินนะครับจาก นะครับใน ที่ได้อัตราดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยย้ายกลับมาเก็บเก็งกำไรในสินทรัพย์ปลอดภัยก็คือทองคำนั่นเอง ตัวเลขดอกเบี้ยเนี่ย ก็เป็นถือว่าเป็นข่าวสำคัญนะครับตลอดทุกเกือบทุกๆเดือนรอติดตามดูนะครับ2นะครับ ในเรื่องของดัชนีผู้บริโภคนะครับหรือข่าวยอดฮิตอีกอันหนึ่งนะครับที่ ผมเชื่อว่า trader ทุกคนนะครับ ต้องเจอนะฮะก็คือ CPI นะครับ Core CPI นั่นเอง นะครับ คำถามคือว่า ข่าวนี้เนี่ยนะครับมีความสำคัญยังไงก็คือในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับนะในความหมายคือถ้านะครับมีการเงินเฟ้อมากนะครับคนก็นะครับจะมีส่งผลที่ทำให้คนเนี่ยนะครับจะเอาเงินเนี่ยเข้าไปเก็บในทองคำเพิ่มขึ้นทำให้ทองเนี่ยนะครับมีมูลค่าสูงมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้านะครับอัตราเงินเฟ้อลดลงนะครับทองคำเนี่ยก็มักจะปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ Core CPI ซึ่งข่าวเนี่ยผมบอกเลยนะว่า มือใหม่เนี่ยนะครับไม่เขาเรียกว่ายังไม่ชำนาญนะหรือว่าผมแนะนำว่าให้เราดูข่าวและสังเกต พฤติกรรมไปก่อนนะครับเพราะว่าข่าวเหล่านี้แรงนะครับผม นะครับต่อมาครับ รายงานการจ้างงานนะครับหรือ non farm payroll นั่นเองนะครับซึ่งจะเกิดศุกร์แรกของเดือนนะครับซึ่งนะครับเกี่ยวกับอัตราการจ้างงานภาคพื้นภาคเกษตรนะครับความหมายคืออะไรนะครับ non farm payroll นะครับถ้าเกิดเศรษฐกิจดีนะครับอาจจะส่งผลให้พูดง่ายๆครับผมนะการจ้างงานเพิ่มเนี่ยแสดงว่าคนก็จะตกงานน้อยลงใช่ไหมครับ ดังนั้นในความหมายคือถ้า มีการอัตราการจ้างงานเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับอาจจะส่งผลให้ทองเนี่ยมีการปรับตัวลดลง นะครับแต่ถ้าแบบอัตราการจ้างงานลดลงที่เราจะเห็นตัวเลขที่ประกาศแบบจะบวกหรือลบนะครับในแต่ละเดือนเนี่ย ก็จะส่งผลเช่นเดียวกันว่า นะครับทองก็จะมีการปรับตัวที่เป็นขั้วตรงข้ามของตัวเลขนั้นๆนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเลขนี้จึงสำคัญมากนะครับในช่วงศุกร์แรกของเดือนมือใหม่บางทีไม่รู้ครับเรา เรียกว่าศุกร์แรกของเดือนใช่ไหมแบบโอ้โหเงินเดือนเพิ่งออกนะครับเติมพอร์ตไปนะครับแต่สักพักนะครับพอร์ตปลิวนะครับพอร์ตหายเพราะว่า ไม่รู้ว่าวันศุกร์นั้นเนี่ย เป็นศุกร์เขาเรียกว่าศุกร์ค่ำคืนวันศุกร์นั่นเองต่อมานะครับการเคลื่อนไหวของดัชนีค่าเงินดอลลาร์นะครับหรือว่า USD Index นะครับ ในความหมายคืออะไรครับถ้าวันนี้นะครับดอลลาร์เนี่ยครับมีการแข็งค่านะครับหรือว่ามูลค่าเนี่ยแข็งขึ้นเนี่ยก็ส่งผลให้ทองคำนี้ก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับ นะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดโอ้ดอลลาร์อ่อนมากนะครับก็จะส่งผลให้ทองคำนะครับมีการปรับตัวที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ USD Index ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ นะครับมูลค่าของค่าเงิน USD เนี่ยหรือดอลลาร์เนี่ยแปรผันตรงกับทองคำโดยตรงเลยนะครับ นะ5ครับการประชุม FOMC ซึ่งในความหมายคือ FOMC เนี่ยนะครับถ้ามีการประกาศแต่ว่า FOMC ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าในแต่ละเดือนในแต่ละครั้งจากส่วนตัวที่ผมเทรดมานะ FOMC เนี่ย ก็จะมีทั้งการประกาศที่สำคัญในบางช่วงนะครับก็ส่งผลให้ทองเนี่ยวิ่งเยอะมากๆนะครับ หลายพันจุดเลยในคืนเดียวนะครับหรือบางข่าวบางทีผมไม่ได้ก็เคยนอนรอดึกมากนะ ครับแล้วก็วิ่งน้อยมากนะ แบบบางทีก็ไม่ได้ประกาศสำคัญอะไรนะครับซึ่งเชื่อว่านะครับทุกคนเนี่ยก็น่าจะเคยเจอ เรียกว่าคุณลุงพาเวลใช่ไหมครับในการขึ้นมาแถลงนะครับที่ Federal นะครับหรือ Fed นั่นเอง นะดังนั้นเนี่ยใครที่นะครับอยากฝึกภาษาอังกฤษนะครับผมแนะนำว่าให้ฟังข่าวคุณลุงเฟด ก็จะดี นะครับก็ได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับผมต่อมาครับอันนี้เป็นข่าวที่ผมมั่นใจว่า trader หลายคนนะครับที่เทรดมาทุกๆปีเนี่ยนะครับ หรือว่าหลายๆปีที่ผ่านมานะครับเราจะเจอข่าวนี้มาเรื่อยๆครับทุกปีแล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนในตลาดหลายคนนะครับผมว่าเยอะเลยขาดทุนครับ ล้างพอร์ตกันละนาวนะครับข่าวนั้นก็คือนะครับข่าว สงครามครับ หรือข่าวที่ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ อย่างข่าวก่อนหน้านี้ที่ผมได้เล่าไปนะฮะก็จะมีเขาเรียกว่ามีวันเวลาชัดเจนบอกล่วงหน้าเช็คปฏิทินได้นะครับว่าโอเคจะเกิดข่าวนี้เราระวังตัวก่อนจริงไหม เราก็อาจจะระวังได้นะครับ แต่พอมาเป็นข่าวสงครามหรือว่าข่าวการเมืองหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยช่วงเวลาที่ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดใครเทรด แล้วไม่มี stop loss นะครับหรือไม่มีการกันความเสี่ยงเนี่ยก็อาจจะพอร์ตแตกได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยในช่วงกลางวันที่ผมเคยเจอนะครับ กราฟเนี่ยไม่ได้มีข่าวอะไรแรงเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรที่จะทำให้กราฟทองเนี่ยดีดตัวเลย แต่นะครับในวันนั้นนะฮะ ช่วงกลางวันเลยนะครับ กลางวันแบบนิ่งๆเลยนะครับ กราฟเนี่ยนิ่งๆเลยนะครับ อยู่ดีนะครับมีข่าวยิงขีปนาวุธนะครับข้ามฝั่งไปผมจำไม่ได้ว่าใช่ฮามาสหรือเปล่าหรือเป็นข่าวที่ตะวันออกกลางอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นเนี่ยอยู่ดีๆทองก็ปรับตัวดีดสูงขึ้นมาแบบโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ถือ order sell ตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะขาดทุนหรือติดลบค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งนะครับที่ trader ต้องรู้นะครับ ในตลอดหลายปีที่ผมเนี่ยนะครับศึกษาด้านเทรดมาแล้วก็เทรดในตลาดเนี่ยนะครับรัสเซียยูเครนที่แรงๆนะครับทองเนี่ยขึ้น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 เลยนะครับ นะฮะแล้วก็จำไว้นะครับถ้ามีข่าวสงครามหรือว่ามีการตัดสินใจนะครับในการที่ ยิง missile จรวดหรืออะไรก็ตามนะครับ ออกไปนะครับหรืออะไรก็ตามที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นหรือความมั่นคงของอเมริกาเนี่ยผมบอกเลยครับว่าอันนี้จะส่งผลให้ทองเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นดังนั้นเนี่ย อะไรก็ตามนะครับที่ทำให้ความดูไม่มั่นคงเนี่ยนะครับคอนเซปต์นะฮะจำง่ายๆ อะไรที่ดูไม่มั่นคง จะส่งผลให้ทองขึ้นหมด เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับอีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือดัชนีผู้บริโภคและผู้ผลิตนะครับPPI และ PMI ถ้าเกิดว่ามีการผลิตหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่ลดลงแสดงว่าเศรษฐกิจเป็นไงครับไม่ดี นะครับทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มแน่ นะฮะคือเป็นหลักง่ายๆเลยนะครับถ้าเศรษฐกิจแย่ไม่ดีผลิตน้อยอัตราการจ้างงานน้อยเนี่ยแนวนี้ feel เนี้ย นะครับทองปรับตัวขึ้นดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ผมเชื่อว่าพอเราเริ่มจับทางได้เนี่ยคาดการณ์เราวิเคราะห์ได้จริงไหม นะครับจริงๆการวิเคราะห์ข่าวนะครับหรือว่าวิเคราะห์เศรษฐกิจไม่ได้ยาก นะครับถ้าเราเริ่มศึกษาและเริ่มเข้าใจพฤติกรรมมัน นะครับคุณก็จะสามารถเทรดข่าวได้แบบดีเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยอยากให้ลองไปเช็คนะครับ ก็คือกองทุนใหญ่ๆนะครับในโลกนะครับอย่าง SPDR นะครับ กองทุนสำรองทองคำเนี่ยก็จะ เรียกว่าเวลาเขาซื้อขายทีเนี่ยนะครับไม่ได้ซื้อขายแบบเรานะครับบาท2บาท3บาท10บาท20บาท100บาทไม่ใช่ เขาซื้อขายทองกันเป็นตันเลยนะครับดังนั้นกองทุน SPDR ก็จะมีผลนะครับในช่วงเวลานะครับ ของการซื้อขายทองคำเช่นเดียวกันนะครับนะดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะครับ search ง่ายๆเลย SPDR นะครับผมต่อมานะครับ ช่วงเทศกาลอันเนี้ย ผมก็ลองสังเกตนะ ว่า ในช่วงที่ตรุษจีนอะไรเงี้ยนะครับก็ ตรุษจีนเนี่ยก็ทองคำคนก็ซื้อทองเยอะจริงไหมครับอันนี้ก็มีช่วงเวลาที่ทองมีการปรับตัวสูงขึ้นแต่มันปรับขึ้นจริงแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นลองดูนะครับเพราะนะว่าเฮ้ยพอเราฟังแบบนี้แล้วเนี่ยการเทรดข่าวจริงไม่ใช่บางคนบอกดูเรื่องยากการเทรดแบบ ดูข่าวดู macro ดู เศรษฐกิจดูอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องยากสำหรับมือใหม่แต่สำหรับผมนะครับ ทุกคนสามารถที่จะอ่านได้ง่ายนะครับแล้วก็ ผมเนี่ยก็ได้รวบรวมนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับแล้วก็การฝึกอ่านข่าวแบบง่ายๆนะครับที่ทุกคนสามารถที่จะดูตามได้และคาดการณ์ตามด้วยตัวเองได้นะครับไม่ยากนะครับในส่วนของอันแรกเลยนะครับนะ ซึ่งอันนี้นะครับผมก็เรียกว่าเราสามารถที่จะโหลดกันได้ฟรีๆเลยอันนี้ชื่อแอปว่า investing.com นะครับ เราสามารถปรับภาษาเป็นภาษาไทยได้เราก็จะเห็นนะครับว่ามันมีข่าวเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ข่าวสกุลเงินดิจิตอลคริปโตบิตคอยน์อีเธอเรียม นะตลาดหุ้นต่างๆนะครับ forex ดัชนีเศรษฐกิจ นะครับซึ่งสมมุติว่าถ้าเราจะเจาะจงตัวไปที่ forex นะครับเราก็ไปที่ forex เลยนะครับเนี่ยก็จะมีนะครับข่าวต่างๆของแต่ละสกุลเงินที่มีการเก็งกำไรอย่างเช่นUSD JPY GBP USD เงินปอนด์นะครับ หรือการเก็งกำไรเงินบาทนั่นเองนะครับ ก็จะมีเยอะมากจริงไหมนะครับมี EU UJ นะครับ นะ เยอะมากครับซึ่งแปลเป็นไทยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราดูยอดฮิตกันนะครับยอดฮิตเนี่ยนะครับก็จะเป็นข่าวที่ให้ความสำคัญนะครับ แบบที่คนให้ความสำคัญเยอะมากนะครับแล้วก็อัปเดตเรื่อยๆทุกวันเลยเนี่ย นะครับก็จะมี BTC นะครับ USD นะครับ Gold เห็นไหมราคาทองคำวันนี้ทรงตัวอยู่ที่ 2,672 US นะครับ จับตาการจ้างงานนอกภาคพื้นเกษตร นะครับ5ปัจจัย Wall Street นะครับรวมถึง ในเรื่องของตลาดหุ้นหรืออะไรก็ตามด้วยนะครับนะหลายๆอย่างนะครับที่คนจะเข้ามาวิเคราะห์แล้วก็มาทำเป็นบทความให้เราได้อ่าน guideline นะครับในการเก็งกำไรหรือเทรดนั่นเอง นะครับอันนี้ก็เป็นเว็บแรกครับเป็นแอปพลิเคชันเลยนะครับ investing.com หรือเราเข้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นนะครับ insert ไว้ให้นะครับว่าคุณไปโหลดได้เลยตรงนี้นะครับง่ายๆต่อมานะครับ เป็นเว็บไซต์ครับผมนะต่อมาเว็บไซต์ที่ผมก็ใช้บ่อยครับแล้วก็เอาไว้ดูแบบเร็วๆนะครับดูแบบผ่านๆนะครับ เว็บนี้นะครับชื่อว่า Forex Factory นะครับ Forex Factory เนี่ยนะครับก็จะเอาไว้บอกนะครับในส่วนของ นะครับตารางปฏิทินนะครับว่าวันในแต่ละวันเนี่ยจะมีข่าวที่ส่งผลกระทบกับคู่ที่เราเทรดอะไรบ้าง ถ้าสมมุติว่าคุณเทรดทองอย่างเดียวเนี่ย คุณก็มาดูที่ USD อย่างเดียวนะครับมันก็จะมีทั้งกล่องเหลืองกล่องส้มกล่องแดงใช่ไหมครับ แล้วก็มีกล่องเทากล่องเทาเนี่ยก็จะเป็นช่วงแบบ ธนาคารปิด Bank Holiday นะครับต่างๆนะครับแต่ถ้าเป็นกล่องเหลืองเนี่ย ก็จะเป็นกล่องแบบข่าวทั่วไปนะครับไม่ได้แรงมากนะครับแต่ผมอยากให้โฟกัสกล่องแดงนะครับเพราะกล่องแดงเนี่ยก็จะเป็นข่าวใหญ่แบบที่ผมได้เล่าไป PMI PPI Non Farm Payroll FOMC Core CPI เยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นข่าวหลักๆนะครับ ก็คือเนี่ยอย่างอันนี้ นะครับก็จะมี PMI เห็นไหมนะครับก็จะเป็นข่าว PMI นะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนั่นเองนะครับเนี่ยมีหลายข่าวเลยนะครับ Unemployment claim นะครับ ต่างๆอัตราการว่างงานนะครับซึ่งเราสามารถเข้ามาดูในนี้ได้เลยนะครับแบบเร็วๆง่ายๆโอเคเราเช็คแล้วก่อนเทรดทุกเช้าโอเควันนี้ตอนกลางคืนมีข่าวแรงเราควรที่จะระวังนะอะไรเงี้ยนะดังนั้นเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าโอเคครับเราต้องระวังอะไรบ้างข่าวหลักๆอะไรบ้าง นะครับเนี่ยก็จะมีนะครับเป็น calendar เราดูย้อนหลังได้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อว่า Forex Factory นะครับทุกคนสามารถที่จะไปดูได้ นะครับต่อมาอีกเว็บหนึ่งนะครับ ชื่อ Finviz นะครับ finviz.com นะครับ อันนี้ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้แต่ว่าอันนี้ที่ผมจะเอาไว้ดูหลักๆนะครับในส่วนของ Finviz นะครับก็คือผมจะมาดูตรงนี้ครับคำว่า forex นะครับในตารางทั้งหมดนี้นะครับที่เป็นสีๆนะครับ ก็จะบ่งบอกนะครับถึงว่าถ้าเป็นสีแดงนะครับ ยิ่งอ่อนค่าถ้าเป็นสีเขียวยิ่งแข็งค่า นะครับเราจะเห็นว่า GBP นะครับอ่อนค่ามากเลยจริงไหมครับแล้ว USD เนี่ยแข็งกว่า ซึ่งในความหมายคือถ้าเราไปดูกราฟนะครับในส่วนที่เป็นของที่มี GBP หรือเงินปอนด์เนี่ยอยู่ข้างหน้าหลัง USD เนี่ยนะครับ GBP USD กราฟจะลงหมดเลย กราฟจะเป็นเทรนมีโอกาสเป็นขาลงครับ นะครับอย่างที่เราดูตอนนี้นะตามตารางเลยนะครับจะเห็นว่าเนี่ยกระดานเนี่ยแดงหมดเลยนะครับถ้าเป็นสีเขียวนะครับกราฟก็จะขึ้นจริงไหม นะ ดูง่ายๆเลยครับแค่นี้เองนะครับส่วน USD เนี่ยก็จะอยู่อันดับ2นะครับนะ ยังไม่ได้อ่อนไม่ได้แข็งนะครับดังนั้นเนี่ยในสกุลที่เป็นคู่รองทั้งหมดนะครับจะบอกเลยว่ากราฟเนี่ยไปทางไหน นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้มีประโยชน์กับคนที่ชอบเทรด major คนที่ชอบเทรดสกุลเงินเก็งกำไรคู่เงินนะครับเว็บนี้ก็จะดูได้ดี เลยนะครับผมนะ Finviz นะครับทั้งหมดนะครับ3แอปพลิเคชันเดี๋ยวผมจะแถมให้อีกอันนึงนะครับในส่วนของที่เป็น SPDR เราก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายนะครับเราสามารถเข้ามาดูนะครับในจริงๆเนี่ยใน Investing ก็มีนะครับก็คือ SPDR Gold Trust นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะบอกว่ามีการเติบโตกราฟของกองทุนทองคำนะครับเท่าไหร่บ้างนะครับที่เป็นที่เราจะเห็นแนวโน้มเนี่ยชัดเจนนะครับในส่วนของกองทุนทองคำนะครับ นะฮะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับนอกจากว่าเราจะเช็คข่าวนะครับว่ามีอะไรบ้างแนวโน้มเป็นยังไงนะครับแล้วก็เข้ามาเช็คข่าวกราฟกองทุนข่าวกองทุนด้วยว่ามีการซื้อเพิ่มลดแค่ไหนนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ trader นะครับควรที่จะดูนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายนี้นะครับสำหรับผมนะถ้าวันนี้คุณเป็นมือใหม่ trader นะครับหรือว่ายังเพิ่งเริ่มต้นในการเทรดนะครับยังไม่ได้มีประสบการณ์ในการเทรดมากเท่าไหร่นะครับผมจะอยากแนะนำอย่างนี้ครับว่าให้เรานะครับเริ่มต้นจากการฝึกดูพฤติกรรมไปก่อน เช่นเรารู้แล้วข่าวออก3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม เรารู้แล้วว่าข่าวจะมาเวลานี้ลองดูซิว่าถ้าตัวเลขเพิ่มนะครับทองจะลงไหมตัวเลขลงทองจะขึ้นไหมอันนี้ก็จะช่วยให้คุณเนี่ย คาดการข่าวได้เป็นและแม่นยำมากขึ้น นะครับแต่สำคัญสุดคือถ้าวันนี้คุณเป็นสายเบสครับถ้าคุณเป็นสาย ชอบความเสี่ยงสูง และคุณอยากจะเทรดชนข่าวเลยนะครับ แล้วก็แบบชอบความตื่นเต้นนะครับผมก็จะแนะนำแบบนี้ครับว่าให้เรานะครับที่เราเข้าออเดอร์ก่อนข่าวสมมติข่าวมันนับถอยหลังใช่ไหมปึ๊บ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 5 4 3 2 1เนี่ยแนะนำนี้ครับสำคัญสุดคือคุณต้องตั้ง stop loss ทุกครั้งนะฮะแล้วก็ความเสี่ยงอีกเรื่องหนึ่งในการเทรดข่าวนะครับสิ่งที่คุณอาจจะเจอนะครับก็คือนะครับจะมีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้คือเรียกว่า slippage นั่นเองมีโอกาสครับที่ออเดอร์ของคุณนะครับจะเกิด slippage ได้นะครับรับความเสี่ยงกันให้ดีด้วยใครมือใหม่ยังไม่พร้อมยังไม่ต้องรีบนะครับแต่ถ้าพร้อมแล้วนะครับหรือว่าแบบศึกษาระดับแล้วก็อาจจะแยกพอร์ตสำหรับเทรดข่าวไว้กับพอร์ตหลักนั่นเองนะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความแบบ การฝึกของเราด้วยนะครับนะ ก็วันนี้นะครับผมก็มาสรุปข่าวนะครับรวมถึงเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับที่คุณทุกคนควรรู้เรื่องนี้ควรเป็นนะครับจะได้แบบ เข้าใจนะครับในการเทรดนอกจากการดูแค่กราฟเทคนิคทั่วไปนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับก็วันนี้นะครับก็เรียกว่าจบแล้วนะครับในส่วนของคอนเทนต์ข่าวนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะมีทำคอนเทนต์ข่าววิเคราะห์ข่าวบ้างนะครับให้กับเพื่อเป็น guideline นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาได้มาดูในช่อง Arti Trader นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ฟังจนจบนะครับแล้วก็หวังว่าคอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นไอเดียนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆ trader นะครับที่เพิ่งเริ่มเทรดหรือหัดเทรดก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง RT Trader ไว้นะครับและเรานะครับจะรวบรวมนะครับคอนเทนต์ดีๆนะครับมาเสิร์ฟที่หน้าจอของท่านทุกคนอย่างแน่นอน นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ